แกงเผ็ดสูตรภาคกลางก็ทำแล้ว แกงเผ็ดสูตรภาคใต้ก็ทำแล้ว วันนี้เดียนมาชวนทำเมนูแกงเผ็ดสามชั้นสูตรพม่าจ้า ช่วงที่ยังไม่มีโควิดเดียนก็เคยไปทานที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วคือชอบมาก วันนี้คิดถึงอยากไปทานอีก เลยขุดสูตรมาทำกินกับสามีที่บ้านซะเลยทำเมนูไทยมาเยอะแล้วเดียนขอมาแจกสูตรประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะจ๊ะ ใครยังไม่เคยลองต้องจดสูตรแล้วลองทำตามเดียนดูได้เลย ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน หมู3ชั้นจ้ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนต่อไป ใส่พริกแห้งลงในครก เกลือ โขลกให้พอแหลก จากนั้นใส่หอมแดง โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีนำไปพักไว้ก่อน มาเริ่มแกงกันจ้ะ ใส่น้ำมันลงในหม้อ จากนั้นใส่ส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ ใส่ตะไคร้ ผัดส่วนผสมให้เกิดกลิ่นหอม เมื่อหอมฟุ้งไปทั่วบ้านแล้วใส่หมูสามชั้นลงไป ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ผัดไปจนหมูสามชั้นสุกเลยนะจ๊ะ เมื่อหมูสามชั้นเริ่มสุกดีแล้วเทน้ำเปล่าลงไป กะให้ท่วมนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วใส่ผงขมิ้น น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาล คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วใส่ผักชีฝรั่ง คนเล็กน้อยให้ผักชีฝรั่งสลบก็ใช้ได้แล้วนะ เมื่อได้ที่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมทานค่ะเมนูแกงเผ็ดสามชั้นสูตรพม่า สามชั้นชิ้นนุ่มฉ่ำเคี้ยวเพลิน เขากับพริกแกงแบบพม่าแปลกใหม่เลยทุกคน ใครที่ชอบเมนูเผ็ดๆอยู่แล้ว อยากให้ลองเมนูของประเทศเพื่อนบ้านเราเลยนะ ต้องติดใจกันอย่างแน่นอน ทำตามเดียนได้เลยจ้า ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า